รีวิวหนองคาย พาทัวร์ให้ครบรสชาติ ร้านอาหารประจำถิ่น ลองชิมสักหน่อย
แวะมาดริ๊งค์และชิมไอศกรีมสุดฟินที่ร้าน Ai Cha สาขาอัศวรรย์ หนองคาย 2 กันเถอะ ใครกำลังมองหาที่พักผ่อนแบบชิลๆ พร้อมกับเครื่องดื่มและไอศกรีมอร่อยๆ ต้องไม่พลาดที่นี่เลย เมนูน้ำมะนาว สดชื่นเพื่อสุขภาพ หวานน้อยหรือหวานมาก เลือกได้ตามใจคุณ หรือจะเป็นชามะลิพีชเลม่อน และชานมไข่มุกโอริโอ้ ก็ดีไม่แพ้กัน สายไอศกรีมห้ามพลาด ซอฟต์เสิร์ฟไข่มุกบราวน์ชูการ์ซันเดย์ ความนุ่มละมุนของวานิลาและมัทฉะที่มีกลิ่นมะลิอ่อนๆ เข้ากันกับไข่มุกหนึบหนับ และซอสบราวน์ชูการ์หอมหวาน ชอบหวานน้อยหรือมากเลือกได้ตามชอบ ทุกเมนูเครื่องดื่มและไอศกรีมที่นี่น่าทานมากๆ บรรยากาศร้านสบายๆ เหมาะกับการนั่งพักผ่อนหรือแวะดื่มด่ำระหว่างวัน เจอกันที่ร้าน Ai Cha สาขาอัศวรรย์คอมเพล็กซ์ หนองคาย 2 นะคะ หมูยอแม่ถ้วน เราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความอร่อยที่สุด มาลองชิมแล้วคุณจะตกหลุมรักกับรสชาติ เป็นของฝากที่ประทับใจผู้รับ ส่งตรงทั่วประเทศ ทริปดีๆ กับกานตนาทัวร์ ความทรงจำที่ยากจะลืม พาคุณสู่โลกใหม่ของการท่องเที่ยว ร่วมสนุกสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร สัมผัสรสชาติกาแฟเวียดนามต้นตำรับ ท่ามกลางบรรยากาศริมโขง แค่ครั้งเดียวก็หลงรัก ร้านกาแฟเวียด แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้านะคะ